สวัสดีครับ วันนี้พบกับนักฟาร์ม EP 2 นะครับ หลังจากคราวที่แล้ว เราเจ๊งไปกับMCA 200 เล่มแล้วนะครับ <laughs> คราวนี้เรามาลุ้นกันว่า OCA Old Card Album นะครับ 200 เล่ม มันจะคุ้มไหมกับการเอามาเปิดเพื่อหาการ์ด rare แล้วเอาไปขายกับ การที่เราจะเอาไปตั้งร้านในราคาเล่มละ 4M หรือ 5M นะครับ ซึ่งเราจะคิดกันที่ราคาแบบกลางๆเลยนะ 5M 200 เล่ม 1B เรามาดูกันว่า 200 เล่มเนี่ย ถ้าเราเปิดเองเนี่ย มันจะคุ้มไหม มันจะได้คุ้มไหม หรือมันจะเจ๊งกันนะครับ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับผม นะครับ 200 เล่ม เอาทีละ 10 เล่มแล้วกันเนาะ 10 เล่ม มาครับ เล่มที่ 1 ครับ คอนูตัส แมนเบดเฮ้ย มาแล้วครับ แอนเด็กเอ็ก โลดาฟ็อกครับ อ้าว มาครับ มาครับ อ้าว 10 ใบแรกครับ 10 ใบแรกมาเลย แมนแบทครับ มีราคาแน่นอน นอกนั้นน่าจะไม่มีราคาอะไรแล้วครับ อีก 10 เล่มครับ 4 5 6 7 8 9 10 เฮ้ย เดลลิงครับ มาแล้ว 1 ใบ เฮ้ย 20 เล่มมาแล้ว 1 ใบ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องแน่นอน เดี๋ยวดูก่อน นี่นะครับ 10 ใบแรกเป็นฮาร์วาร์ดนะครับ 10 ใบต่อมาก็จะมีม้าน้ำขายได้นะครับ แล้วก็เป็นนี่แหละเดวลิงนะครับ มาแล้วครับ เอาครับ 10 ใบต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบนี้นะครับ ก็จะเป็นรู้สึกพิทแมนเป็นคลาสเซตแล้วก็ขายได้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นอกนั้นก็เป็นการ์ดขยะนะครับ ไม่ค่อยมีราคาแล้ว อีก 10 เล่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ้าว 10 เล่มนี้นะครับ 10 เล่มนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด mage นะครับ เนี่ยโรเรลไวเดอร์เนี่ยครับ นะ โอเคครับ 10 เล่มต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ้าว เดี๋ยว 9 เต็มเต็มเต็ม ตอนนี้การ์ดเต็มนะครับ การ์ดเต็ม เอาเก็บก่อน เก็บก่อน อ้าว เดี๋ยวนะครับ ของยังเต็มอยู่ ของยังเต็มอยู่ อีก10เล่ม 10เล่มต่อมาก็ ไม่มีอะไรอะ ไม่มีเลย ขยะครับ เดี๋ยวขอเก็บการ์ด <laughs> เก็บการ์ดขยะก่อนนะ ใช้ครั้ง2เก็บแล้วกัน ครั้ง2เดี๋ยวจะเหลือไว้แต่การ์ดที่เราแบบมีราคานะ มันแบบมีราคานะครับ นี่ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะครับ ไม่มี เอาที่แบบขายได้แพงๆก่อนแล้วกันเนาะ นี่ก็ไม่น่ามีละ ใส่ไปก่อน เอาแค่เดวลิ่งไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเปิดตัวอื่นต่อก่อน ผ่านไปแล้ว50เล่มนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อ 50เล่มละ มาเริ่มกันต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เล่มนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีน่าสนใจ เปิดต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ 10 เล่มนี้ก็มีการ์ดลูเลียครับ น่าสนใจอยู่ใบหนึ่ง แต่ก็น่าจะ ไม่กี่ 10M นะฮะ เปิดต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ้าว 10 ใบนี้มีโกติ้ง แต่โกติ้งก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะฮะ มีม้าน้ำมาอีก1ใบ โอเค ไปต่อ ไปต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบนี้ที่มีราคาก็โฮเดมลินนะครับ โฮเดมลิน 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 ไหนว่านี่กันทุกขนาด นะครับผม กันทุกขนาด แล้วก็ เปิดต่อครับ เปิดต่อ เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน มันช่องมันไม่พอ เปิดผิด เปิดผิด ตอนนี้ก็มีเดลลิ่งมา1ใบ อุ่นใจแล้วนะครับ อุ่นใจแล้ว ว่าเราน่าจะไม่เจ๊งบงมากเกินไป นะครับ เอ้า ช่องเต็มแล้วเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยว ไม่เป็นไร เดี๋ยวน่าจะมีการ์ดที่มาซ้ำกัน ใส่เข้าไปได้อยู่ เก็บไปก่อน เห็นไหม เห็นไหม อันไหนซ้ำก็จะเข้าไปนะ อันไหนไม่ซ้ำมันก็จะเด้งออกมา ทิ้งเก็บไป เฮ้ยโฮเดมลิน ไม่เป็นไร โอเค แค่นี้ก่อน ช่องเต็มแล้ว อ่ะ อีก10เล่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เล่มนี้ก็น่าจะมีคิมมี่ที่มีราคากับเอ็มหมุด นะครับ แล้วก็ Ancient Worm ที่พอจะขายได้ แต่ว่า ไม่แพงหรอกประมาณไม่กี่ M 4M 5M ประมาณนี้ ไม่รู้นะ เดาเอา แต่บางทีราคาตลาดอาจจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง เปิดต่อครับ อีกสักอีก10เล่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เล่มนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมีราคานะฮะ เปิดต่อครับ 1 2 3 4 4 แล้วนะฮะ เดี๋ยวช่องเต็มเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน ช่องเต็ม โอเค เก็บ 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 โอเค เปิดต่อครับ 10เล่มนี้ก็มีคิมมี่กับพวก Little Bullet อะไรเงี้ยก็พอขายได้อยู่นะ โอเค เปิดต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบก็ 10 ใบนี้ก็น่าจะเป็น Little Yellow ครับ เพิ่มเวทธาตุลม เลสนี่ธาตุไฟ เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน ต่อมาครับ ต่อมา อีก10เล่ม 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ 10 ใบนี้นะครับ ที่มีราคาแน่ๆนอนก็คือไฮด้าแดงครับ พีโนมิน่าครับ เนี่ย วิตาต้าก็น่าจะมีนะ น่าจะมีคนซื้อ น่าจะหลักสัก 10M 15M ได้มั้ง เปิดต่อครับ 1 2 3 4 5 6เดี๋ยว 6 เล่ม เดี๋ยว เต็ม เหลืออีก54เล่มนะฮะ54เล่ม54เล่มละ เปิดต่อก่อน อุ้ยมาดักครับนี่ไงนี่ก็มีราคานะเนี่ยการ์ดที่ต้องการเลยกันใบ กันใบก็มี โอเคอีก50เล่ม เหลืออีก50เล่ม โหนี่ก็ขยะเต็มเลย เอาไม่เป็นไร ผมเอาไว้ในคาฟาหลักก่อนดีแล้วกัน โอ้คาฟาหลักก็เต็มเหรอวะเนี่ย โอ้โหตอนนี้เต็มไปหมดเลย อ่ะเปิดก่อน 1 2 3 4 5 6ตอนนี้เริ่มล็อกแล้วฮะ เริ่มล็อกแล้ว ยังไงดียังไงดี ไฟล็อกก็มีราคานะ รู้สึกว่า แอมเบอร์ไน ปิโกปิโกโอ้ยอ๋อปิโกธรรมดา อ๋อบวกเลือดไม่มีราคาถ้าเป็นไข่ปิโกอันนี้แพงครับ แพงเลยแหละ เปิดต่อครับเปิดต่อให้ครบ10เล่ม อีการ์ดนี่ครับบัดดี้บัตเตอร์ไฟใช้แทนเพนได้ ก็มีราคาอยู่นิดนึง อีก40เล่ม โอ้ my god เอาไงดีเนี่ย คลังเต็มเลยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วคลังพิเศษผมก็เต็มเหรอวะ โอ้คลังพิเศษก็เต็ม เดี๋ยวลองยัดไปก่อนยัดอะไรได้บ้าง เหมือนจะยัดอะไรไม่ลงแล้ว โอเคเดี๋ยวพยายามเปิดให้ครบแล้วกันเนาะ เปิดต่อก่อน กับปะลิเดอร์ แย่แล้วอ่ะ เต็มอ่ะ มันเต็มอ่ะมันเต็มอ่ะ เดี๋ยว เอาเข้าตัวอื่นก่อนแล้วกัน มันเต็ม เอาชูล่ามาเก็บการ์ดก่อนแล้วกัน ไว้เก็บขยะที่มันเป็นพวกของ ไอเทมสวมใส่ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีลืมเช็ค ลืมเคลียร์คลังก่อนไม่คิดว่ามันจะ เจอการ์ดซ้ำขนาดนี้ นี่เดี๋ยวของพวกนี้เอามาก่อน ได้มาอีก12ช่อง โอ้ถ่ายรูปนี้ผมเก็บไว้ทำไมวันนี้ เดี๋ยว การ์ดนี่ไม่ดีกว่าเผื่อมีการ์ดซ้ำมันจะได้ใส่ลงมาได้ เอาอะไรมาใส่ไว้ในตัวดี เอาของที่มัน ไม่ค่อยไอ้นี่ออกก่อนแล้วกัน เนาะโอเค16ช่อง ได้อยู่16ช่อง นะครับเปิดต่อ เดี๋ยวก่อนเปิดเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอเคนะเปิดต่ออีกแค่เท่าไหร่37เล่มอ่ะครับเปิดต่อครับ 2 3 4 5 10 เล่มโฉกชุดนี้นะครับที่มีราคาก็ปิโกเอ็กนะครับ ปิโกเอ็ก เปิดต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชุดนี้ก็น่าจะเป็นเลดโนวัสนะครับ เปิดเก็บก่อนเก็บก่อน จริงๆนี่ถ้าได้เดลลิงอีกใบหนึ่งนี่แบบกำไรเลยนะจบเลย ใบเดียวอยู่2ใบคือจบเลยคุ้มเลยเพราะว่าที่เหลือเราขาย เป็นกำไรเลยเล็กๆน้อยๆ เปิดต่ออีก20เล่มเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้9นะฮะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับขยะล้วนๆครับผม ขยะล้วนๆเลย อ่ะอีก11เล่มจะได้เดลลิงอีกสักใบไหม1 2 3 4 5 6เต็มอีกแล้ว เอ็นกันโตะเอ้ยเอ็นกันโตะมีราคาอยู่มีราคาอยู่ ใจแอนฮอร์เน็ต นี่เก็บทิ้งไปก่อน โอเคฮะอีก3เล่มนะครับ1 2เมทัลลิง ไม่มีราคา อ่ะไปสุดท้าย กาซากาซานะฮะ กาซากาซา อ่ะจบแล้วนะครับที่มีราคาแน่ๆก็คือเดวลิง นะครับ แล้วก็ไอ้พวกลิตเทิลเนี่ยพวกตะเกียงเนี่ย อันเนี้ยก็ red yellow green เนี่ยมีราคาแน่นอน เนี่ยวิตาต้าก็มี น่าจะมีแหละเนี่ยกบไฮด้าแดงมีแน่นอน นะครับแล้วก็เล็กๆน้อยๆที่น่าจะมีราคาอยู่ ก็ถ้าคิดคร่าวๆผมว่า รวมๆก็น่าจะเกือบ B นะเนี่ยเอ็นกาโตะเนี่ยก็ตีว่า100ได้มั้งเนี่ยมันเป็ดก็น่าจะ100 200ละ เดลลิงอีกประมาณ600-700ก็ประมาณเตรียมก็ว่า800ละ เนี่ยแล้วก็การ์ดที่แบบน่าจะพอมีราคาอีกหลายๆใบ แบบ 5M 10M อย่างเงี้ยขายรวมๆกันก็ น่าจะเกือบ 1B นะถ้าโชคดีได้ เดลลิงอีกสักใบคือคุ้มแน่นอน นะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าได้เดลลิงมาใบหนึ่งอุ่นใจแล้วไม่เจ๊งแล้วครับ โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับ EP 2 นักฟาร์ม OCA มาลุ้นกันสนุกๆนะฮะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปว่าจะทำอะไร มาให้ได้ลุ้นกัน นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนละกัน ก็ใครที่คิดจะมาเปิดหรือจะมาขายโดยตรงก็คิดดูเอาละกันนะฮะสำหรับผมฟาร์มมาได้เองก็ถือว่าเอาสนุกละกันเอา ได้ลุ้นกัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ